สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนิกไรเดอร์นะครับแล้วก็อยู่กับตากล้องหำใหญ่ของเรานี่เองนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ที่โคตรที่จะ เออไม่อยากให้เกิดอ่ะเออเป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตก่อนแล้วกันเนาะ ว่าการที่เรามีอุปกรณ์ safety แล้วก็ไม่มีมันแตกต่างกันยังไงใช่ไหมการที่โดนรถเหวี่ยงนะครับ อ่าโอเคนะครับผมจะสัมภาษณ์เลยนะ อ่าช่างกล้องหำใหญ่ครับอ่าท่านได้ขับรถยังไงถึงเกิดเหตุการณ์นี้ครับ
ขี่เร็วครับขี่เร็วเป็นเหตุครับ
ขี่เร็วอ๋อดังนิดนึงดังนิดนึง
ขี่เร็วเป็นเหตุครับแล้วก็
อ๋อขี่เร็ว
เกิดการรถเสียหลักสะบัด ล้มครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดจากการขี่เร็วแล้วก็มีรถไม่มีการสะบัดด้วยใช่ไหมไป
ใช่ครับรถไม่มีการสะบัดด้วยครับ
อ๋อ ใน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 คลิปที่ผมให้ดูตอนแรกนะคือรถมันสไลด์ไปไกลไหมครับ
เก้าสิบเก้าเมตรครับ
ว้า แล้วที่นายโพสต์เฟซว่าอะไรมีอะไรเหยียบซ้ำนี่คืออะไร
ไม่ไม่มี
อ๋ออันนี้พี่นึกว่ามีการเหยียบซ้ำ
ไม่ ไม่มีไม่มีครับ
เออ เป็นไงครับความความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าเป็นไง
รู้สึกก็
ผมลอย
เจ็บครับแล้วก็เบอร์เบอร์ครับ
มีรถตามหลังมาไหมที่เรา
มีครับถ้า อยู่ในกล้องจะมีรถเก๋งสีดำตามหลังมาครับ
เขาชนเราไหม
ไม่ครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมวิ่งออกมาจากเลนขวา
คือคือคือว่าเราไม่มีคู่กรณีใช่ไหมเคียวขี่ไหมเอาอาการตอนแรกมันเป็นยังไง
ไม่มีครับไม่มี
เปิดคันเร่งขี่มาเท่าไหร่
ขี่มาเอาเอาความจริงเอาความจริงใช่ไหมครับ
เอาเอาความจริงเอาความจริง
ร้อยร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
ร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
โอ้โหนี่ก็ขับเร็วนะเออแต่ก็อ่ะต่อเลยครับ
แล้วก็ขี่มายูเทิร์นยูเทิร์นมาได้ประมาณ ไม่ถึงห้าสิบเมตรครับแล้วก็ล้อหน้าสะดุด
สะดุดอะไรฮะ
สะดุดถนนถนนเป็นคลื่นครับ
อ๋อ
ถนนเป็นคลื่น
ระหว่างรอยต่อของถนนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะพอพอมันถึงรอยต่อปุ๊บแล้วรถเกิดการสะบัดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงเอาตอนแรกเลยอธิบายอ่ะดูนี่ครับอ่ะมาดูที่ตัวรถเนี่ยฮะ ตอนแรกที่รถของน้องเขามันสะบัดอ่ะสาเหตุการสะบัดที่นายจับอยู่ยังไงตอนแรกอ่ะ
ผม อยู่อย่างนี้ครับ
อ่า
แล้วก็พอ บอกกับการตกใจไปด้วยครับ
<laughs> ตกใจ
สะดุดครั้งแรกคือมันมันสะบัดครั้งแรกก็ผมเลยตกใจแล้วก็เปิดคันเร่งเปิดคันเร่งขึ้นครับ
อ่า เปิดคันเร่ง
แล้วก็สะดุดใช่ครับสะดุดรอบสองคือ
เหินเลยมานะ เหวี่ยงคนตกรถเลยใช่ไหม
สะดุด มันสะบัดไปได้ประมาณสิบกว่าสิบกว่าเมตรครับแล้วก็สะบัดรถ ได้ทำการดีดดีดผมออกคือ
เหวี่ยงนายออกใช่ไหมอ๋อนี่นะครับคือ
เบี่ยงเบี่ยงผมออก
สภาพนะครับนี่คืออันนี้โดนอะไรเนี่ย
โดนแฮนด์ครับตอนนี้ครับ
โอ้โหแต่ประกับไม่แตก
ไม่ครับ
เย้นี่ก็รอยสไลด์นะฮะนี่ ที่แนะนำเลยนะรถที่เราใส่รถเร็วๆเนี่ยขับรถเร็วแนะนำต้องมีพวกกันสะบัดอุปกรณ์ป้องกันเนาะอ่าแล้วก็นี่ที่ช่วยได้เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย คือ crash bar ใช่ไหม
แก๊สบาร์ครับ
อืม
แล้วก็เข้าติดเครื่องนิดหน่อยครับเข้ามาติดเครื่องนิดหน่อยครับ
เครื่องแตกไหมเครื่องแตกไหม
เครื่องไม่แตกครับ
แต่รอยน้ำมันนี่มาจากไหนอะ
แล้วก็มี มันมันเยิ้ม
เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยงหรือเปล่า
มันมันเยิ้มนานแล้วครับ
อ๋อแล้วก็จะมีบาดแผลที่
ก็
อ่า นี่เลย วายที่นี่ทำไมถึงต้องอยากให้พวกเราเวลาใช้รถใช้ถนนใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องใส่หมวกกันน็อกนะ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าเกิดไม่มีหมวกกันน็อกครับดูนะครับเพื่อนๆนี่ฮะคงไม่เหลือเป็นตากล้องหำใหญ่ทุกวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับคงไม่มีตากล้องหำใหญ่ในวันนี้ครับ
เอา นี่ครับ เออ นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็ค่อยๆเก็บค่อยๆซ่อมไปใช่ไหม
ใช่ แล้วก็จะมี
อืม
จะมีตรงนี้ครับ
ไหน
ตรงนี้ถลอกครับ
อ๋อตรงนี้หรอก
แล้วก็ขา
ยอด
จะตรงนี้ตรงนี้หัก
อ๋อ เนี่ยไม่ติดกาวไว้เหรอไม่ต้องติดกาวนะเออ
ไม่ ไม่ไม่ได้ติดอะไรครับ มันเอาออกได้ครับ
โอ้โหเยสออกไปนี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
อือสุดยอดนะนี่คือการถามประสบการณ์ตรงจากของน้องเขานะครับว่า มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นวันนั้นมันเป็นยังไงนะครับที่เพื่อนๆเห็นคลิปตอนต้นคลิปนะครับก็ฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับเตือนใจ กวนตีนนะครับช่างนะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าน้องๆนะครับอ่ะฝากถึงน้องๆหน่อยที่กำลังอยากขับบิ๊กไบค์ไง
ถึงน้องๆ อย่าขับเร็วครับอยู่ในความไม่ประมาทครับ
อืมใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดไม่มีไม่มีอะไรนะไม่ไม่มีหมวกกันน็อกไม่มีอุปกรณ์ safety วันนั้นนี่คงไม่เหลือตากล้องหำใหญ่วันนี้
ไม่เหลือครับ
นะครับโอ้นี่นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมก็ได้มาสัมภาษณ์แล้วนะครับจากที่เป็นคลิปที่มันเป็นกระแส นะครับในใน TikTok ใช่ไหม เออนะครับผมก็ได้มาถาม
ตอนนี้พุ่งพุ่งทะลุล้านวิวแล้ว
อ่านะครับ ก็นี่นะฝากเพจด้วยนะครับเนี่ยฝากเพจด้วยนะครับ ฝากเพจด้วยกดติดตามน้องเขาเยอะครับจะได้หาเงินมาซ่อมรถนะครับโอเคนะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับแล้วก็ร้าน เอ็ม พี Speed Shop นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ